ป2บทท5่5มหาสมัยสูตรเอวาเมชสุดตังเอกังสมัยยังพะควาสสเกสุวิหารติกปิและวัตตุสมิงมหาวันเนมหาตาพิกุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอารหันเตหิทัศหิจโลกกาาตุหิทเทว,วตาเฮภูเยนะสัน นิปติตาโหติภควันตงังทัศนายะพิขุสังคันจะอัฏโขจะตุนนางสุทธาวาสกายิกานางเทวานางเอตาาัทะโสอายังโขภควาสกเกสุวิหารติกะปีลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตถิงปัญจมะมัตเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวะอระหันเตาาหิทัสสหิต จะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันติปตาโหนติภควันตางทัศนานะพิขูสังคันจะยันยูนะมยามปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยายะอุปสังกม,มิตาวาภควัตโตสันติเกปเจกคาถาภาสยมาติอัฐโคตาเทวตาเตาสยยถาปิาารามภรวาวปุริโสสมิชิตตังวาพาหังปสาเละยะ ภาษาริตังวาพาหัางสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเวเทสุอันตราลาอิตาภควตัตโตปุรตโตปาหุระหังสุอาทาโขตาเทวตาภควันตังอภิวัตเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังติถาโคโอเอกาเทตว,วะภควัตโตสันติเกอิมังคถังอภาสิ มหาสมยโยปวานสมิงเทวากายาสมาสมาคตาอาคัรตามาอิมังทัสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอคัโถอัปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังหาทางอภา,าสิตัดปราภิกขโว,วสมาทาัตหังสูงจิตตังอัตนโนอุชุก,กะมกังสุสาระทีวเนตา นิคเหตวาอินทริยานิลักขันติปันธิตาติอัตโขอัปปาราเทวตาภวโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเชวตาขี่ล่งเชตวาปารีคังอินทัขีล่ง,ง,อลงโอหัจมะเนขาเตจลลันติสุขาวิมาระจักขุมตาสุทันตาสุสุสสนาคาติอัาโถ ป,อปะอปาลาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเยเกยจิพุทธังสันนังคตาเสอเตคะมิสันติอปายะภูมิงไปหายะนามุสังเท,ท,ทหังเทวกายังปะริปูเลสันติติอัทโขภควาภิกขุอมาเตสิเยภูเยนะพิกเวทัสูสุโลกัตทาสุตุ ุสุเทวตาสันติปต,ติตาโหติตตถาคตังทัศนายะภิกขุสังัจะเยปิเตภิกเวเหอออออสงอติตมัมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตังเอตปประมาเยวะเทวตาสันติปติตาเหออสงเสยยาถาปิไมหัง เอตาลหิเยปิเตพิกขเวภาวิสสันติอนาคะตะมัฏฐนานัลหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสามปิภควัตานังเอตปาลามาเยวะเทะวะตาสันนิปติตาภาวิาสันติเสยยาธาปิไมหังเอตาลหิอาจิคิสามิภิกขเวเทะวะกายานางนามิมานามิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทศิสสามิภิกขเวเทววกายานังนามามิตังสุนาทะสาธุกังมนสิกโลธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตพิกคูภคะวะโตปัสสังปัจจโสสูงภควาเอตัทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยัตภุมมาตัสสิตาเยสิตาคิลิขภัลังปะหิตัตตาสมาหิตตาปุถูหิสีหาวะสันลีนาโลมหังสาพิสัมพุนโนโอตามโอทาตะมะนาสาสุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลา พิญโยปัจจสเตยัตวาวเนกกาปิละวัตทะเวตโตอมันตติสัทธาสาวเกศาสเนและเตเทวกายาอภิกัญญาเตวิชานาถาิขโวเตจะตับปะมกะลุงสุตวาพุทธะศาส,าสนาเตสัมปาตุลาหุยานังอมนุสานะทะัสนาง อเปเกสตัมัทถคุงสหัสสังคัะฐสัตตลิงสตางเอเกสหัสานางอมนุสานะมัทถสูงอเปเกนัตตมัทถคุงทิสาสัพพารุตาอหุงตงานจักสพังอภิญญายะวักวัคิตวาวานะจักคุม,มาตัโตอมันตะ ยิสัทธาสาวเกสาสาเนนลเตเทกวากายาอภิกัญญาเตวิชานาทาภิกขววเยโวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปุาาสสะโสสัตสหาหัสสาวายักขาภุมมากาปีละวัตถวาอิทิมนโตชุติมันโตวนาวันโตยาสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิงติวนัง ชาสหัสสาเหมวตายักขานานตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสมิติงวะนางสตตาสาธาคิลาติสหัสสายักขานานตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทมานะอภิกามุงพิกขูสมิติงวะนาง อิเจเตโสราสะสหัสสายัคานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุดิมโตวันวันโตาสัสสิโนโมทนะมานาอภิกามุงพิกขุนาสมิติงวันนางเวสามิตาปัจจสตายัคานันตะวันนิโนอิทิมโตชุดิมโตวันวันโตสัสสิโนโมณโมธานาอภิกามุงพิกขุนาสมิติงวันนาง กุมพิโลราชักฮิโกเวปุลัสสนิเวสนังพิโยนังสัตสหัสสังสยักขานังปะลิยุปาสติภุมิโลราชะคะฮิโกโสปาคะสะมิติงวนังปุริมันจะที่สั่งราชาทัตตะรัตโถปาสาสติ พันทัพพานางอาทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหะวอินทะมานามหาพลาอิทิมโตชุติมันโตว,วันนวันโตสัสาสิโนโมทามานาอิพิกามงพิขูนางตัตติงภว,วะนางทักคินันจะที่สั่งราชาวิลุนโตตัปภาษาสติกุมพันธานางอธิป,ปติมหาราชายัสสิโน ปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหัพพาลาอิทิมันโตชุติมันโตวะน,นะมันโตยัสสัสนโมธมานาอภิการมุภิขูนังมิติงวะนางปัิมจะทิสังราชาวิรูป,ปักโขวาสาสีนาคานางอาทิป,ปติมหาราชายัสสัสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหัพพาลา อิทธิมันโตชุติมันโตว,วันณะว,วันโตชยะยะสศสิโนโมทมากาอิพิกาบุงพิขูนางสมิติงวนางอุตตะันจะที่สั่งราชากุเวโลตับปัสสาสติยขานางอธิปติมหาราชายัาศิโสปุตตาปิยะ ตัสสะพะหะโวินทม,มาณามหภาลาิทิมโตชุติมโตวันนวัน,ตวาานโตยัสสเสนโมทม,มากาอิพิกาบงพิคุนางสัมมิติงวนานังปุริมาทิสังท่าตัลโถทักิีเนณวิรุหโกปัชิเมณวิรุปักโขกุเวโรอุตตลังทิสังจตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัณล,ละมา,าอัตทังสุ วนเนกาปิละวัทเวเตสังยามายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกัสธามายากุทเทนตุเวทเทนตุวิลูจะวิตโตสหจันทโนกามะเศษโธจะกินนุมันทุนิคันทุจัปะจะปะนาโทโอปมัมโยจะเทว,วส่ตโตจะมาตาลี จิตเตเซโนโจะคันทัพโพนโรราชาคโนสพโพอาคูปัญจะสิกิเจวะติมพลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะละจะรา,า,าชาโนคันทัพพาสหาราชุพิโมทนามาอาภิกามุงพิกขูนาสมิติวนางอถาคูนาภาษานาคา เวสาลาสหตันชากากรมภรัสตลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทะตะรัตถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโอปาคสมิติงวะนัง เยนะคะราชาสหาัสาหลาันติทิภาทิชาปักขิวิสุทธจักขูขเวหายะลาเตวณามัชัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสนานังยพะยันตถานาครา,าชาณมาสิสุปนนะโตเขมะมะกาสิพุทธโธ สันหาหิวัจหิอุปัตตยะยันตานาคาสุปนนาสารณะมะกังสุพุทธังขิตาวชิรหัตเถนะสมุททางอสุลาสิตาพาตาโลวาสวัวเศเ,เตอิทิมโตยัสสัสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุลาธนะเวขาสาเวปัจจิติสุจิติตจะปหาราโทนามูจีสหสตัญจะ ภรลิปุตตานางสัพเพเวลโลจักมานามกาสันนายหิตวาพระลิงเสนั่งลาหูพัธทธะมุกป,ปาขมุงสมโยธานิพันพัธทธันเตภิกข,ขูนางสมิติงวะนางอาโปจเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตะคะตทาขมุง วะรุณาวาลุนาเทวาโสมโมจายาสาัสาสาสะสหเมตตาการุณา,ายาิกาอคูเทวายาสาสนนเเัสสิโนทเสเตทัศถากายาสาเพนานาัตตะวันินตนนนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนวันโตยัสาสินโนโมทะมากาอภิกามุภิกูนังสมิติงวานางเวทูจะเทวาสาหาลีจั อาสมาจัตทูเวยมะจันทสุปานิสาเทวาจันทะมาคูปุรักคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักคิตานคิตาปุรักคิตาวาอาคูมันทะพลาหากาวสูนังวาสโวเศธโสักกปาขะปุริทัโธทัเสเต ทะสะกาธากายาสเพนานัตถะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต,ว,นตว,วันนะวันโตยัสสัสินโนโมทมากายภิกขามุงภิกขุนางสม,มิติงวะนางอทาคูสหัสภูเทวาธละมัคคิสิขาลิวะอริทา,ากาจะโลคาจโรชาจะอะุมมาปุพพะนิพาสินโน วาลุนาสหธรรมาจะอัตจุตตาจะอเนชากาสุรลยัตลุจิลาอาคูอาคูวาสวะสวะเนสิโนทเสเตทสักทากายาสเพนันนตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วันะวันโตสยะสัส,สิโนโมทมากายพิกามุพิกูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุษสามานุสสุตมาคิดถาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปะทูสิกาอาถาคูหารโยเทวายเยจะโลหิตวาสิโนปะลราคามหาปาระคายาคูเทวายาสสิโนทเสเตทะสทากายาสัพเพมานัตตะ วันนิโนโอิทธิมันโตชุติมันโทมันโตว,วัน,นะวันโตยะสัสิโนโมทะนามานาอภิกามุงพิกขุนั่งสมิติงวานางสุก,กากะลุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตะคายาหาปะปามโมขาอาคูเทวาวิจักคนา สทามัตตาหาลักขขาสิมิสกายะยัสสิโนธนยังอาคาปัจชุโนโยทิสาอภิวัสติทะเสตทะสทากายาสพเพนานัตวันิโนทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนางเขมิกาดุสิตายามากัถกา จะยะสัสสิโนลามพิตากาลามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวาน,นิมมาณนะลาตินโนอาคูอาทาคูปะระนิมิตาทเสเตทะสัทากายาสาเพนานะัตตะวันนินโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วันนะมันโตยัสัสิโนโมทมานาะอภิการมงภิขุนังสัมมิติงวะนงางสัตเทเตเท วนิกายาสัเพนานะัตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยตสัติสาสาหาวาลุทธาชาติมัคีลังโอขตินนะมะนาสวังทักเขโมคัตตะลางนาคางจันทังวะสิตาติตังสุพรม,มาปาลมัตโตจากปุตตาอิทธิมัต ต็อ,อิทิมตโตสหสนังกุมมาโลติสโจสจะโส้าขะสมิติงวานางสัสะส,ะสะพรมมะโลกาณนางมะหาพรมพิติทัติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากะโยยัสะสิโสทเศษะอิสลาอาคูปัจเจก,กะวะสะวัตตินโน เตสันตามัชโตอาคาหาล,ลาลิโตปะลิวาริโตเตจัดสัพเพอภิกามเตสินเทเทเวสัพพมเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทียังเอทะคันหาทะพันทัตธะลาเคนะพันธัมัตถุโว สมันตาปาริวาทเลทะมาโวมุตจิตโกจินังอิทธิตัตะมหาเสโนโกรนสักันหาเสนังอเปสย,ยะอเปส,สยิปานินาตละมาหันจะสลางกัตวาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิวชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังคุธโธอาศยังวเสตัญญะสัพพังอภินายาว,วะวคิตาวานะจักคุม,มาตาโตอามันตยิสัตตวาอมันตยิสัทธาสาวเกศาสเนรละเตสาละเสนา,าภิกภกันตาเตวิชานาถพิขโวเตจะตัตตปะมะละ มกะลุงสัตวาสุตวาพุทธะศาส,าสนางังวีตะลาเคหิปกามุงเนสังโลมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพระยาติตายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ